งนี่เป็นน้ำหยดนะคะ
ครับ แปลงน้ำหยดจักไร่
แปลงน้ำหยดนี่ประมาณ4 ไร่ค่ะ
4 ไร่ แล้วอีก6 ไร่ก็เป็นแบบ
เป็นสปริงเกอร์
สปริงเกอร์
ค่ะ
มัน
นู่นนี่นั่นเฮาก็ใส่ทั้งถังไปเลยจังซี่นะ
อ๋อใส่ปุ๋ย
คือความสบายแบบบ่มีเวลาคือผู้หญิงคือหนูผู้เดียวจังซี่หนูก็สามารถเฮ็ดได้อะนะค่ะ
ครับ
ประหยัดเวลาเพราะว่าเปิดน้ำเฮาก็เปิดเป็นชั่วโมง
ครับ
กะเอาเลยหน้าน้ำหน้าละชั่วโมงชั่วโมงชั่วโมงจังซี่
อืม
มันก็เป็นประหยัดเวลาบัดน้ำหยดนี่มันก็สิประหยัดน้ำ
ครับ บัดนี้เราปลูกมาปีหนึ่งนี่เราเจอปัญหาหยังบ่ในการปลูกข้าวโพด ปัญหาที่เราเจอ
บ่ค่ะบ่มีปัญหาส่วนมากสิเป็นศัตรูพืชนี่ล่ะ ก็หนอนนี่ล่ะ
อืม ครับ ปีแรกเราเฮ็ด4 ไร่เนาะ
ค่ะ
บัดนี้เป็นจั่งใดบัดผลตอบรับปีแรก
ผลตอบรับ ก็ว่าโอเคเนาะค่ะเพราะว่าเฮ็ดปีแรก4 ไร่ก็ได้ทุนซื้อของซื้อหยังนั่นล่ะค่ะคืนบ่ซุบาท
ทุน60,000ได้คืนหมดเลย
แม่นค่ะ
อืม สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้เกษตรอีสานคนรักป่านะครับ มาพ้อกับพี่น้องอีกแล้วครับ มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งสวนข้าวโพดคือเก่านะครับ ช่วงนี้ พี่น้องสนใจสิปลูกข้าวโพดหลายนะครับ อยากให้ไปหาความรู้นะครับ แต่ละสวนมาฝากนะครับ มื้อนี้ก็เป็นอีกสวนหนึ่งนะครับ ผมเบิ่งแล้วงามนะครับ ก็เลยสิพาพี่น้องมา ถามนะครับ เจ้าของเพิ่นนะครับ ผู้เชี่ยวชาญด้านการปลูกข้าวโพดนะครับ เป็นจั่งใด สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม แนะนำตัวกับพี่น้องเราครับ
สวัสดีค่ะ อาเด้อค่ะอยู่บ้านทุ่งเทิงค่ะ
ครับผม
อันปลูกข้าวโพดปีที่สองค่ะมือใหม่ เพิ่งหัดเฮ็ด
อืม ปลูกทั้งเบิดจักไร่
พื้นที่นี่ประมาณ10 ไร่ค่ะ
10 ไร่
ค่ะ
อืม
10 ไร่
ครับ
พันธุ์ข้าวโพดที่ใช้ปลูกยังเป็นพันธุ์เก่าอยู่ค่ะพันธุ์339เขาก็บ่ค่อยนิยมปานใดดอกแต่ว่าเจ้าของอันนิยมส่วนตัวน่ะนะคะ
339 ครับ อ๋อ ครับ อืม
นิยมมักความมักส่วนตัวว่า มันให้ผลผลิตดีน่ะนะค่ะ
ครับ อืม
กะการปลูกการหยังก็บ่ยุ่งยากค่ะอันก็ใช้
บ้าน
ปุ๋ย ธรรมชาติขี้ไก่
ครับ
รองพื้น
ครับ
ก็อยากเน้นแน่น่ะนะค่ะ
อืม ครับผม
อันผู้เพิ่นเฮ็ด มืออาชีพเพิ่นก็สิ อันนี้คือการลงมือเฮ็ดส่วนตัวเนาะค่ะ ก็บ่ก็มาแชร์ความคิดกันบ่เพราะว่าหนูก็มือใหม่คือกัน
ครับ
อันวิธีการเฮ็ดก็มีปุ๋ยนี่ล่ะค่ะปุ๋ยขี้ไก่ เริ่มแรก
ครับ
ค่ะแล้วก็อัน ปุ๋ยเคมีก็ ส่วนหน่อยค่ะเพราะว่ารอบแรกหนูลงขี้ไก่หนูก็รองพื้นก็บ่หลายสอบมานะค่ะ อันพื้นที่ประมาณ10 ไร่หนู อันส่วนฝ้ายตัวนี้หนูบ่ได้รองพื้นนะคะเทื่อแรก
ครับ
หนูรองแต่ตัวพุ่นแค่2 สอบมานะค่ะ
อืม ครับ
เพราะว่าตัวนี้ก็เน้นขี้ไก่ กับบ่กับประหยัดต้นทุนแหน่ก็บ่อยากใส่เคมีหลายนั่นนะค่ะ
ครับ
ค่ะ อันพูดประมาณ พืชนี่สิขึ้นประมาณเดือนหนึ่ง
อืม
อาทิตย์หนึ่งเฮาก็สิ เริ่มฉีดยาหนอน
ครับ
ยาหนอน กับฮอร์โมนทั้งใบนั่นแหละค่ะธรรมดาปุ๋ยเกล็ดปุ๋ยเขียวธรรมดา หนูก็สิฉีดอยู่3รอบ
ครับ
เป็นหนอนนี่3รอบกับฮอร์โมนทั้งใบนั่นนะค่ะ
ครับ
ช่วงประมาณ อาทิตย์หนึ่งหา2อาทิตย์ มันสิยากอยู่ประมาณ3อาทิตย์นี่แหละค่ะหาเดือนหนึ่งนี่มันสิยากเพราะว่าเฮาสิวนฉีด3รอบ
อืม ครับ
ปุ๋ยหนอนโอ้อันยาหนอนกับ ฮอร์โมนทั้งใบ
อืม
คัน ก็คิดว่าเพิ่นนี่สิมักขี้ไก่แน่
ครับ
คันใส่ฮองพื้นนะก็แต่แรก ต้นนี่ก็บ่ค่อยบำรุงปานใดค่ะ
อืม
ก็ตามสูตรเลย
ครับ
บาดนี้ ช่วงประมาณได้ประมาณอัน3อาทิตย์เนาะหนูว่า3อาทิตย์เพราะว่าอาทิตย์หนึ่งสิฉีดเทื่อหนึ่งฉีดหนอนน่ะนะค่ะ
อ๋อครับฉีดทุกอาทิตย์
ค่ะฉีดทุกอาทิตย์อาทิตย์ละครั้ง
มันระบบน้ำอยู่นี่เราใช้ระบบน้ำแบบ ใดครับ
อันโต๊ะแปลงนี่เป็นน้ำหยดนะคะ
ครับแปลงน้ำหยดจักไร่
แปลงน้ำหยดนี่ประมาณ4ไร่ค่ะ
4ไร่ แล้วอีก6ไร่ก็เป็นแบบ
เป็นสปริงเกอร์
สปริงเกอร์
ค่ะ
มันแตกต่างกันบ่ครับระหว่างน้ำหยดกับสปริงเกอร์
อันน้ำหยดนี่คือความสะดวกสบายคือคนแบบบ่มีเวลา
อืมครับผม
อันความแตกต่างกับบ่ปานใดดอกค่ะแต่ว่าคือปุ๋ยนู่นนี่นั่นเฮาก็ใส่ทั้งถังไปเลยจังซี่นะ
อ๋อใส่ปุ๋ย
คือความสบายแบบบ่มีเวลาคือผู้หญิงคือหนูผู้เดียวจังซี่หนูก็สามารถเฮ็ดได้นะค่ะ
ครับ
ประหยัดเวลาเพราะว่าเปิดน้ำเฮาก็เปิดเป็นชั่วโมง
ครับ
กะเอาเลยหน้าน้ำหน้าละชั่วโมงชั่วโมงชั่วโมงจังซี่มันก็เป็นประหยัดเวลาบัดน้ำหยดนี่มันก็สิประหยัดน้ำคือหมู่แนะนำมาดอกค่ะอันนี้ก็บ่แน่ใจปานใด
อืม ครับ แต่ว่าความเติบโตมันก็ส่ำกันบ่ลื่นกันปานใด
แม่นค่ะ
อืม
คือความน้ำหยดกับสปริงเกอร์นี่ล่ะความสะดวกสบายนี่ล่ะ
ครับ
คือย่นเวลาตัวนี้มาให้เราสามารถเฮ็ดสวนนำเฮ็ดอันอื่นนำก็ได้จังซี่นะค่ะบ่ได้ว่าอยู่แต่สวน
อืม ครับผม บัดนี้เราปลูกมาปีหนึ่งนี่เราเจอปัญหาหยังบ่ในการปลูกข้าวโพด ปัญหาที่เราเจอ
บ่ค่ะบ่มีปัญหาส่วนมากสิเป็นศัตรูพืชนี่ล่ะ ก็หนอนนี่ล่ะ
อืม ครับ
ปัจจัยสำคัญของข้าวโพด
อืม เป็นหนอนเนาะ
เป็นหนอนเป็นเชื้อราเชื้อราก็บ่ปานใดค่ะ
ครับ ไอ้ปีแรกที่เราปลูกนี่ปลูกจักไร่
ปีแรกอะหนูปลูก4ไร่
4ไร่
ค่ะ
4ไร่นี่เราลงทุนหลายปานใดปีแรก
ปีแรกลงทุนหลายอยู่ค่ะ
ครับ
ก็สิมีเริ่มจากพีลาเดินสายไฟ
อืม
อะไรเอาเบิดได้ค่ะตั้งแต่เดินสายไฟซื้อสายไฟ
ครับ ครับ
ซื้ออัน ไดน้ำท่อปีแรกหนูบ่ได้ใส่สายน้ำหยดเพราะว่าหนูใส่สปริงเกอร์
ไดน้ำ ครับ
หนูก็ต้องซื้อสายยาง ขาสปริงเกอร์นู่นนี่นั่นล่ะค่ะตกทุนเป็น รวมทั้งปุ๋ยทั้งขี้ไก่รวมทั้งเมล็ดพันธุ์
ครับ
กับค่าหว่านค่ายาเรียบร้อยแล้วหนู ปีแรกเบิดเงิน60,000
ปีแรก60,000เนาะ4ไร่นี่
ค่ะทุน60,000
ครับ
60,000นี่คือความสะดวกสบายเลยเพราะว่าสปริงเกอร์นั่น16หัว
ป๊าด16หัวเลย
16หัวคือมีทุกข้องนะมีทุกข้องนะคะ
ครับ
แบบ เปิดเทื่อเดียวเปิดเทื่อเดียวแล้วก็ทาง่ายเอานะคะ
อืม
ทาง่ายตั้งซื่อๆ
ครับ บัดนี้ปีแรกเราเฮ็ด4ไร่เนาะ
ค่ะ
บัดนี้เป็นจั่งใดบัดผลตอบรับปีแรก
ผลตอบรับ กะว่าโอเคเนาะค่ะเพราะว่าเฮ็ดปีแรก4 ไร่ก็ได้ทุนซื้อของซื้อหยังอ่ะล่ะค่ะคืนบ่สุบาท
ทุน60,000ได้คืนหมดเลย
แม่นค่ะ
อืม ปีสองเราก็เลยเฮ็ดจาก4ไร่เพิ่มขึ้นมาเป็น10ไร่
แม่นค่ะเพราะว่าเรามีต้นทุนอยู่แล้ว
ครับ
เราก็สิเพิ่มแค่เมล็ดพันธุ์รายจ่ายเราก็มีเมล็ดพันธุ์
อืม ครับ
กะที่เสริมมาก็คือสายน้ำหยด
อืม ครับ
ค่ะสายน้ำหยดแล้วก็ ปุ๋ย แล้วก็
ปุ๋ยอีก
ปุ๋ยเคมีปุ๋ยคอกก็คือขี้ไก่ก็คือมีซ้ำนี่ค่ะ
ครับ อืม
แล้วก็ยาหนอนซ้ำนั่นล่ะ
ครับ อืม ปีนี้เราเฮ็ด10ไร่คิดว่า10ไร่นี่เราสิได้หลายปานใด
<laughs>
<laughs> กะว่า
กะว่าบ่ค่ะกะเอาซ้ำใดน้อ
กะเอาเงินแสน
<laughs> กะว่าสิกะเอาเงินแสนนั่นล่ะ
ครับ
กะจักสิแนวใดดอกค่ะบ่ฮู้คือกันกะพี่น้องก็สิว่าโอ้ยแต่แม่นขี้คุยสิว่า
<laughs>
เอากะท่าเบิ่งค่ะราคาท่าเบิ่งผลผลิตกะบ่ได้ดอกค่ะบ่ฮู้คือกันกะว่า
เนาะ
ผ่านทุนไปแล้วก็ได้กำไรเล็กน้อยก็คือโอเคอะนะค่ะ
ครับ อืม ครับผม เอาสุดท้ายอยากให้ฝากถึงพี่น้องเราคนที่จะปลูกข้าวโพด เราจะมีคำแนะนำอิหยังเพิ่นก่อน
อ๋อ
ครับผม
ปลูกข้าวโพดเนาะค่ะก็คือคำแนะนำก็คือ
ครับ
คันแม่นมือใหม่อีหลีคันสมมุติว่าอุปกรณ์แบบสปริงเกอร์น้ำจั่งซี้บ่พร้อมก็บ่เป็นหยังบ่มีปัญหาก็คืออยากให้มาเน้นปุ๋ยม่วนใส่เพราะว่าเราเฮ็ดเราก็ต้องการผลผลิตที่ดีแม่นบ่คะ
เฮ็ด ครับ
ก็อยากให้แนะนำว่าขี้ไก่นี่ก็คือเน้นหนักๆค่ะแล้วก็ปุ๋ยเคมีก็แล้วแต่ส่วนสัดส่วนว่าเราสิใส่ส่ำใดส่ำใดนะค่ะคันแม่นก็คือเน้นก็คือปุ๋ยคอกนี่ล่ะปุ๋ยขี้ไก่นี่ล่ะ
ครับ ครับ อืม ครับผม
ค่ะ ก็คือความรู้สึกส่วนตัว อัน เพิ่นแฮงมักปุ๋ยใส่หลายได้หลายความคิดของหนูเด้
อันนี้หมายถึงปุ๋ยคอกบ่หรือปุ๋ยเคมี
ปุ๋ยเคมีค่ะ
ปุ๋ยเคมี
ปุ๋ยเคมีปุ๋ยหมากค่ะ
มันมีผลนี่แม่นบ่ครับถ้าสิ้น
มีผลค่ะมีผล
เราจะสังเกตตอนมันออกฝัก
แม่นค่ะ
มันจะสมบูรณ์กว่ากันตัวใดที่ได้ปุ๋ยหมากพอ
ค่ะ
อืมครับนี่ก็เป็นอีกเคล็ดลับหนึ่งนะครับพี่น้องลองเอาไป เฮ็ดเบิ่งนะครับสำหรับผู้ที่ปลูก อ้าวบาดนี้สุดท้าย ถ้าพี่น้องเราสนใจอยากโทรมาสอบถามมีช่องทางในการติดต่อบ่ครับ
อ๋ออันช่วงนี้ก็มี Facebook นะคะ
ครับ Facebook ชื่อว่าจั่งใดครับ
ค่ะลวิวรรณวงแสงค่ะ
ครับเบอร์โทรศัพท์มีบ่
ติด นี่ค่ะ 0935081959
ครับผม ครับ ครับผม
ค่ะ ฝากน้ำทอง YouTube ของคุณครูเลยนะคะเพราะว่าอันก็รับซื้อไม้ยางอะนะคะผู้ใดพี่น้องผู้ใดมีสวนยางอยากขายไม้ยางหรือว่าสนใจขี้ไก่เป็นอิฐบล็อกเป็นม้วนมูนีแบบ
<chuckles>
ของสินค้าทางการเกษตรนี่ก็เอามาให้ได้นะคะ
อ๋อครับผมดีเลยครับดีเลยครับเดี๋ยวพี่น้องก็ติดต่อมาทางช่องทางนี้นะครับเดี๋ยวผมให้เบอร์โทรแล้วก็ให้เฟซเพิ่นไว้ครับผมโอเคครับมื้อนี้ขอบคุณหลายๆครับผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผม นี่แหละครับพี่น้อง ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับสำหรับ อาชีพหลังนาอาชีพเสริมหลังนานะครับการปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับ เพิ่นเฮ็ดปีแรก4ไร่เพิ่นก็ได้ทุนคืนแล้วครับปีนี้เพิ่นเฮ็ด10ไร่นะครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนขายนะครับเดี๋ยวผมจะมาถ่ายพี่น้องเบิ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเพิ่นจะได้หลายปานใดนะครับปีนี้นะครับ โอเคครับมื้อนี้พ้อกับพี่น้องส่ำนี้ครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ